ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังออกมาเผยเอง อัล นาสเซอร์เกือบได้ ดาร์วิน นูนเญซจากลิเวอร์พูลไปถล่มตาข่าย แฉ 3 ปัจจัยทำดีลล่มลง วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 68 ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังออกมาเผยเอง อัล นาสเซอร์ ทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียเกือบได้ตัว ดาร์วิน นูนเญซจากหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไปถล่มตาข่าย โดยแฉ 3 ปัจจัยทำดีลล่มลงไปในที่สุด ทั้งนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน ระบุว่าอัล นาสเซอร์ที่มีคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์ดังชาวโปรตุเกสเป็นตัวชูโรง ได้ทำการติดต่อมายังชายคาแอนฟิลด์เมื่อช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยยื่นข้อเสนอถึง 2 ครั้ง 2 คราให้ต้นสังกัดของนักเตะพิจารณา โดยตอนนั้นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ข้อสรุปเกือบทั้งหมดแล้ว แม้กระทั่งเรื่องของตัวเลขข้อเสนอ ซึ่งใกล้เคียงมากๆ ที่ดีลจะลุล่วง อย่างไรก็ตามทีมแชมป์พรีเมียร์ลีก1สมัย ได้ปฏิเสธในท้ายที่สุด เนื่องจากไม่มีนักเตะตัวแทนที่วางไว้ ไม่มีแผนจ่ายเงินซื้อนักเตะในเดือนนี้ ตลอดจนเคารพอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคุมทีม แต่ทีมจะมีการเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้แทน